สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะและ
ครับ และอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับเลขเทวดานะครับอาจารย์ขอนำเสนอเลยนะครับแนะนำตัวก็คืออาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับที่บางขุนนนท์
ค่ะ ค่ะ
คอร์สใหม่อาจารย์จะเริ่มวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่10 มกราคม 2564 นะครับ ใช้เวลาเรียน3เดือนนะครับ ช่วง 10 โมงจนถึงเที่ยงนะครับมาเจอมาพบตัวเป็นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียนไปด้วยกันสอนไปด้วยกันนะครับก็ลองดูนะครับถ้า
ค่ะ
ใครอยากมาเรียนก็เชิญนะครับถ้าใครไม่สะดวกวันอาทิตย์ก็วันธรรมดาอาจารย์สอนวันพฤหัสนะครับที่สมาคมโหราโพธิญาณของอาจารย์ต่ายนะครับเพชรเกษม77นะครับสอนในช่วงบ่ายโมงจนถึงบ่าย3โมง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงเช้าก็จะเป็นของอาจารย์ต่ายของอาจารย์ก็จะสอนวิชาเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลา3เดือนเช่นกันนะครับของอาจารย์มีค่าเรียนก็คือปกติเดือนละพันช่วงปีใหม่นี้นะครับอาจารย์ก็จะสอน3เดือนแค่ 2,000 บาทนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็แฟนคลับที่อยากที่จะมานะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ได้ข่าวมาแล้วว่า
ว่า
มีคนมาจองเรียนแล้วนะครับจากผ่านอาจารย์ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับลองดูเพราะว่าอาจารย์ต่ายมีเซอร์ไพรส์ใน
ครับ <laughs> ค่ะ
ช่วงมกรา วันพฤหัสนะครับลองฟังดูนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะนะคะในส่วนของสาขานี้นะคะถ้าใครเข้ามาเรียนเนี่ย บอกได้เลยว่าค่าเรียนถูกมากจริงๆค่ะเพราะปกติเราเรียนเดือนละ
ครับ
1,000 3 เดือน 3,000 บาทนะคะ
ครับ
3,000 บาทแต่เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 3 เดือนเพียง
ครับ
2,000 บาทเท่านั้นค่ะซื้อ
ครับ
3 จ่าย 2 นี
ครับถือ่ว่าถูกมากๆเพราะสมัยก่อนที่เราเรียนกันนี่
ถูกมากๆเลยไม่หาเรียนที่ไหนไม่มีแล้วล่ะค่ะ เป็นพัน
โอ้โหแล้วก็เวลาสอนแต่ละวิชานี่เป็นหมื่น
ค่ะถูกต้อง
นะครับมันไม่ใช่เป็นพันเป็นหลักหมื่นนะครับแต่ละวิชา
ใช่ค่ะ เป็นหลักหมื่นไม่ เดือนละเป็นพัน
ใช่ นะครับแล้วก็ถ้าเรียนตัวต่อตัวก็เป็นหมื่นเป็นหลักหมื่นนะครับแต่ไม่ใช่หมื่นนะครับเกินนะครับ
ใช่ค่ะเป็นหลักหมื่น เกิน <laughs> โดยเฉพาะวิชาดาวนำโชคนะคะเกี่ยวกับวิชาการคำนวณหวยเนี่ยมีลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมอาจารย์คิดค่าสอนแพรถูกจังเขาไปเรียนมาน่ะ200,000
ไม่ใช่เกิน ไม่ใช่เกินหมื่นนะครับ นะครับ จ้ะ ครับ นะ
บาทค่ะฮะ
จ้ะ
อาจารย์งงฮะ
ก็ยังมีคนสอนนะครับ
มีค่ะมีคนขอเรียน
ก็ยังมีคนเรียน
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้อาจารย์พักก่อนถ้าใครอยากเรียนก็ติดต่อเข้ามาโดยตรงกับอาจารย์ต่ายแล้วกันนะคะส่วน
เดี๋ยววันหลัง ครับ
ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะอันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆเนื่องจากว่าเป็นวาระวันเกิดของอาจารย์อ๋อในนานาชาติใครเข้ามาเรียนอาจารย์มีของขวัญแจกวันเกิดของอาจารย์ต่ายด้วยนะคะ
อันนี้ที่นานาชาติ
นานาชาติแต่ถ้าที่ชมรมโหราโพธิญาณอาจารย์สอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ไม่มีค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่คุณจะทำบุญนะคะร่วมค่า
ช่วงเช้า
ร่วมค่าใช้จ่ายในการทำบุญนะคะเรื่องของค่าน้ำค่าไฟจะให้ก็ให้เนาะไม่ให้ก็ไม่ว่า
ครับ ไม่ให้ก็ไม่ว่า แต่ห้าม เข้าห้องน้ำ
ห้ามเข้าห้องน้ำห้ามเปิดไฟเอ้ยบ้าไม่ใช่
<laughs> โอเคโอตันหัวเราะแล้วนะโอเคครับ
นะประมาณนั้นนะคะก็เข้ามาสมัครเรียนได้นะคะโดยที่คุณสมัครเข้ามาจองเรียนใส่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์เข้ามาเพื่อจะได้จองเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนเยอะแล้วเดี๋ยวกลัวจะจัดสถานที่ไม่พอเพียงนะคะก็ติดต่อเข้ามาค่ะ
ดีใจ ครับ จ้ะครับ จ้ะ
นะค่าเรียนก็ไม่มี
ครับแสนถูกมาก
นะคะ แสนจะถูกมากเพราะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
<laughs> นะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะปีนี้ดาวพฤหัสมาเป็นนิจสำหรับในดวงก็เลยคิดว่าจะสร้างกุศลด้วยกันให้ทานในเรื่องของวิทยาทานในความรู้ให้ดีกว่านะคะประมาณนั้นค่ะ
ครับอือฮึ จ้ะ
นะส่วนของอาจารย์เตี๋ยวก็จะสอนเป็นรอบบ่ายเอา
ครับ
เนาะประมาณนี้นะคะ
อ่า นะครับ
จาก
อาจารย์เตี๋ยวสอนเสียตังค์นะ
<laughs> สอนเสียตังค์เท่าไหร่คะ
2,000 3 เดือนครับ
ซื้อสามใจช็อกหนึ่ง
เฉลี่ยแล้ว
เดือนละ 7ต่อวัน
84 บาท ฮะ
ต่อวัน
ต่อชั่วโมงที่เรียนนี่แหละแล้วถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยววันนั้นเฉลยว่าทำไมคิดได้84
ต่อชั่วโมงค่ะ
บาท นะครับแต่ไม่อยากเฉลย
ถูก เพราะว่าคุณไปเรียนภาษาเนี่ยตกชั่วโมงนึงเนี่ยประมาณ 200-300 บาท
84 บาทเนี่ย ชั่วโมง เกินครับ 400-500 ไปเรียน
บางทีก็ 500บาทบางที่
เลขติวก็ 500-600 ชั่วโมง 500-600 นี่ชั่วโมงละ83
ค่ะ 500-600 จ้ะ
บาทมีที่ไหน
มีที่ไหนก็ที่นี่แหละ
ยกเว้นเราไม่เขาไม่มีเงิน <laughs> ก็มาเรียนฟรี
<laughs> ค่ะนะคะประมาณนี้เลย
นะครับ อาจจะต้องมี ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแค่นั้นนะครับก็ถือว่าถูกมาก
จ้ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสำหรับท่านสมาชิกหลายท่านเลยที่บอกว่าเข้า VP เข้ายังไงเข้าไม่เป็นเข้านู่นนี่นั่นก็ติดต่อเข้ามานะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นไหมเศรษฐีทำไมต้องยกไหมเศรษฐีอยู่ตลอดเวลาเพราะมีสมาชิกหลายคนเอาเลขบนไหมเนี่ยไปเสี่ยงโชคและถูกนะคะเวลาคุณสวดมนต์เนี่ยเลขมันจะขึ้นบนไหมนะคะขึ้นบนไหมซึ่งหายากจริงๆแล้วเป็นไหมที่ผ่านพิธีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแล้วก็
ครับ ครับ จ้ะ ครับ
หนึ่งเส้นก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะแล้วก็จะได้
สาม
สูตร1นะคะสูตร
ครับ
1นะเอาไว้เป็นแนวทางซึ่งสูตร1เนี่ยและสูตร1และสูตร2เนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะสูตร1นะคะแล้วก็ถ้าบูชา3เส้นอาจจะเป็นหยกเขียวนะคะหยกน้ำผึ้งนะคะตะกรุดยกฐานะนะคะหรือหินถูกหวยนะคะหรือจะเป็น
ครับ ครับ ยกขาว ครับ ครับ
tiger eye นะคะมีหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ
หรือว่าท่านอยากจะเป็นไอ้เอาไว้สวดมนต์นะคะนับรูปประคำไว้สวดมนต์เลยข้างล่างก็จะเป็นน้ำเต้าดูดซับแบบนี้นะคะหรือบางท่านบอกว่าอยากจะได้เป็นสร้อยคอหยกขาวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ดูดซับดูดซับ หยกขาวหยกขาวครับ
3อย่างจะได้ VP ของอาจารย์ต่ายทั้งหมด15งวดค่ะนะคะแล้วก็ได้ทั้งสูตร1และสูตร2ตอนนี้อาจารย์ต่ายจัดโปรนะคะก็คือ จากราคาปกติ 1,950 เหลือ 888 หรือคุณจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็อันนี้ก็คือ888 เหมือนกันนะคะ
เหมือนกัน
นะเป็นปีเสีย
ปีเสียทั้งคู่แต่
จ้ะ ปีเสียทองกับปีเสียดำ
อันนั้นชุบทอง เป็นหินกับเป็นทองสีทอง
เป็นค่ะนะคะท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาที่หมายเลขนี้เลยนะคะที่อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์หมายเลข
ครับ เคลือบทอง ครับ
090 928 2626 และ ID Line 635915 ค่ะ
ครับ
นะจ๊ะ
จ้ะ
อยากจะบูชาหินพิมพ์ว่าขอดูรูปอยากจะ เช็คดวงชะตาก็พิมพ์คำว่าขอดูดวง
ครับ
หรืออยากจะเรียนก็พิมพ์คำว่าขอเรียนนะคะแล้วใส่ชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์เข้ามาหรืออยากจะทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญเดี๋ยวอาจารย์แต่จัดให้ค่ะต่อไปค่ะของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ครับ จ้า ครับ ของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวมีหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งที่อยากนำเสนอนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือแผ่นทองพระราหูนะครับอาจารย์ก็จะทำการสลัก วันเดือนปีเกิดอยู่ในนี้ให้นะครับแล้วให้ท่านไปบูชานะครับเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภเกิด
ค่ะ
ความแคล้วคลาดนะครับภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะไม่
ค่ะ บังเกิดมีแต่โชคลาภวาสนาและเงินทอง
บังเกิดนะครับ อาจจะโดนปัดนะครับแต่เงินไม่ปัดเงินจะเข้าตลอดนะครับก็ลองดูเพราะว่าหลายๆท่านบูชาไปแล้วเนี่ยแค่สั่งปุ๊บ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
งวดนั้นแกได้เงินเลยมันก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลายๆท่านที่มาบอกอาจารย์จริงๆอาจารย์ไม่รู้นะครับคนที่บูชามาส่งข่าวมาแล้วอาจารย์ก็อย่างนี้อย่างล่าสุดเมื่อเช้าเหมือนกันก่อนจะมาอ่านรายการ
จ้ะ
ที่จังหวัดแพร่พิสิทธิ์นะครับใช้ชื่อเล่นชื่อสิทธิ์นะครับ นามสกุลปากคนชั่ว <laughs> จริง นะครับ แก อาจารย์พอแกสั่งเรียบร้อยโอนเงินมาให้อาจารย์บอกโทรมาหาอาจารย์ว่าเรียบร้อยหรือยังอาจารย์ก็บอกเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็เลยถามว่า
ค่ะ
รู้จักอาจารย์จากไหนนะครับเขาบอกว่าเพื่อนแนะนำมา
อือหือ ค่ะ
เราก็บอกเลยบอกว่าอ้าวทำไมเพื่อนถึงแนะนำมาเขาบอกตั้งแต่เขาบูชาแผ่นดวงพระราหูอาจารย์เนี่ย
ถูกติดต่อ8 งวดติด
8 งวดนะครับไหลหูช่วยกันฟัง โทษนะครับ ขออนุญาตตัดสาย อาจารย์ลืมปิดเสียงเป็นความผิดของอาจารย์ นะครับ เอาเราต่อกันแล้วกันเพราะหลายๆท่านเนี่ยเขาจะ แบบเขาบอกต่อมาอาจารย์ก็อึ้งบอกโอ้ย8 งวดเลยเหรอ
ค่ะ
ไหลหูเลยนะ <laughs> ช่วยกันฟังเพราะอาจารย์เปิด speakerphone มาโอ้เราก็เลยงงว่าโอ้โหตั้ง8 งวดเลยเหรอ เขาก็เลยบอกว่าจริงแล้วเขาก็เลยบอกต่อว่าตั้งแต่บูชาแผ่นนี้มา มีโชคมีลาภเข้ามาอาจารย์ก็หวังว่าสิ่งที่คนที่นำมาบูชาของอาจารย์ก็อยากให้เขามีโชคมีลาภกลับไปนะครับอย่าเชื่อนะครับลองพิสูจน์ดูนะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ที่อาจารย์ให้ไปนะครับใครที่สวดให้สวดเยอะๆนะครับอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของโชคลาภนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่บุญวาสนาบางคนไม่มีดวงบูชาไปปุ๊บได้โชคก็มีนะครับถ้าใครมีดวงก็เฮงอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับโอเคครับ
โอเค
ติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหนเบอร์นี้นะครับ 088 585 2426 นะครับเบอร์ของอาจารย์นะครับ ID Line คือ W9764 นะครับจะบูชาแผ่นดวงพระราหูหรือจะเรื่องของการเรียนการสอนนะครับหรือจะเรื่องของการพยากรณ์เช็คดวงชะตาเพราะช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับถ้าใครอยากให้อาจารย์เช็คดวงชะตามันมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วเรามาคุยกัน <laughs> แล้วเรามาคุยกันยิ้มใหญ่เลย นะครับเรียนแบบเราแล้ว <laughs> นะครับ ก็มาให้อาจารย์ตรวจเช็คดวงชะตาให้แต่มีค่าครูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีค่าบูชาครู
500 บาท
ของอาจารย์500 บาทนะครับก็ลองมาดูว่าปีนี้หรือปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตารู้ไว้ใช่ว่านะครับเพราะว่า
ค่ะ ใส่บาแบกหาม
ไม่ต้องใส่บาครับเพื่อรู้แล้วเราสามารถเหมือนเข็มทิศนะฮะรู้ว่าตรงนี้เป็นทิศเหนือ
ค่ะ เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับเพื่อ ความไม่ประมาทในชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็จะเช็คให้นะครับก็ขอให้ไว้ใจนะครับไว้ใจทีมงานอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวอาจารย์ต่ายอาจารย์โอ๊ตอาจารย์เชนอาจารย์ทิพย์อาจารย์นัทนะครับก็เป็นครูบาอาจารย์ในระดับภาคการเลยนะครับเก่งกันทุกคน
ค่ะ เช่ นะ โอ้โหเยี่ยงนั้นเลย
เก่งกันทุกคนค่าตัวไม่เท่ากันนะครับโดยเฉพาะคนนี้นะครับถ้าถามแล้วหลายคนตกใจนะครับ
ไม่หรอก เล็กน้อย
ไม่ต้องพูด
เล็กน้อย
<laughs> โอเคนะครับแต่ทุกคนนี่ คือคุยกันแล้วเท่ากันหมดนะครับ
500
คนละ500นะครับก็ลองดูเพราะถูกใจคนไหนถูกชะตาท่านใดก็ ท่านผู้ชมเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับหรือถ้าท่านอยากจะเช็คทั้ง3ท่าน4ท่านก็เชิญ
ค่ะ เอาที่สบายใจ
เราไม่ว่าเพราะมีลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่ง
ค่ะ
เช็คทุกอาจารย์เลย
ทุกอาจารย์เลย
ยกเว้นอาจารย์เตี๋ยวเฮ้ย อาจารย์เตี๋ยวอาจารย์เตี๋ยวน่าจะไม่มีนะอ้าวมี
ใช่เหรอ ไอ้ยะ เอาเวรกรรม
อ้าวมีครับมี ไม่ยกเว้นครับมี
<laughs>
<laughs> เล่นทุกอาจารย์เลย เขาสงสัยว่าอาจารย์ท่านไหนแม่นกว่ากัน
แม่นกว่ากัน
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่า
แต่ที่แน่ๆเขาพูดคำพูดนี้แล้วรู้สึกปลื้มมากเลยเขาบอกว่าตั้งแต่เช็คดวงมาตั้งแต่ไขว่คว้าดิ้นรนในการเดินทางมาไปแม่ร่างทรงไปนู่นไปนี่ข้ามจังหวัดข้ามไปยังไม่มีใครดูได้ลึกเหมือนอาจารย์ต่ายเลย
ว้าว
รู้ไปยันถึงใต้เตียง
อ๋ออย่างนั้นเลยนะโอเค
<laughs> ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
ครับขอบคุณเอาขนาดนั้นเลยนะครับเอาเข้าเรื่องเลยเนาะ
จ้ะ นะ เรามาเข้าเรื่องของราศีไหนจะจับเงินล้านกับพวกเราทีมงาน
อ่ะ ก่อนอื่นก็ Merry Christmas นะครับ
Merry Christmas and Happy New Year ให้มีความสุขมากๆทุกปี
Happy New Year นะครับเราจัด วันนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับ
เพื่อให้ทุกคนผ่อนคลายมีความสุขนะคะแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้นะคะ
ผ่อนคลาย มีความสุขนะครับรับทรัพย์ แล้วจากนี้ไปเราก็จะ เปิดไพ่แล้วก็ให้โชคนะครับ
ค่ะ
คุณชอบราศีไหนคุณชอบ
จ้ะ
คุณเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคนะครับอาจารย์ต่ายนำโชคแล้วครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะประเดิมด้วยราศีเมษค่ะ
ครับ
อาจารย์ต่ายจับได้ไพ่ Temperance นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้มีความคิดความอ่านอยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายความเป็นอยู่ย้ายบ้านย้ายงานหรือ
ครับ
อาจจะทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันก็ได้เช่นกันค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ทำอะไรมีอิสระที่จะทำนู่นทำนี่ได้อย่างแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ต่ายอยากเตือนก็คือ ค่อยๆคิดตัดสินใจใช้ระยะเวลาในการคิดพิจารณาในการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง
ครับ ให้ถี่ถ้วนใช่ไหมครับ อืม
นะคะถามว่าโยกย้ายแล้วดีไหมดีค่ะแต่ข้อเสียของไพ่ Temperance คืออย่าใจร้อนอย่างเดียวนะคะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจเพราะงานหายากตอนนี้ทำอะไรต้อง
อ่ะ
ชั่งตวงไว้ให้ดีๆให้มากๆ
ใช่โดยเฉพาะช่วงโควิด
ใช่ค่ะเศรษฐกิจเริ่มตกต่ำเริ่มตกต่ำลงตกต่ำดังนั้นทำอะไรต้องพิจารณาให้มากๆ
นะครับ ต้องระวังนะครับ ลูกสาวอาจารย์อยู่ทัวร์ป่านนี้ยังไม่ได้งานเลยนะครับ อันนี้เตือนเพราะอย่าประมาทนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ จะมีงานได้ยังไงล่ะแม้ต่างประเทศยังไม่อยู่เลยนะคะโอเคค่ะเราก็ไม่คิดมากกันเอา83ไปเป็นกำลังใจให้ค่ะต่อไปค่ะ
ครับ ครับ ครับราศีพฤษภนะครับพฤษภได้ไพ่ The Emperor ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่ Emperor
Emperor
ดูผิด
Emperor มีนะ
นะครับเอาของอาจารย์ต่ายมาใช้ Emperor นะครับ ไพ่ใบนี้บอกว่าราศีพฤษภช่วงนี้อาจจะต้องรับภาระนิดนึงนะครับหนักอึ้งนะครับต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะครับแล้วก็ต้องรับผิดชอบเยอะมากไม่ว่าเรื่องของการงานการเงินนะครับค่าใช้จ่ายที่อาจจะรออยู่ข้างหน้านะครับ เรื่องของความรักก็อาจจะ ดีนะครับแต่ต้องหนักแน่นนิดนึงนะครับเอาเป็นว่าเอาเลขทะเบียนรถอาจารย์ดีกว่า64นะครับเป็นเลขที่มาตลอดทั้งปีเลยเยอะมากๆนะครับเลขนี้โอเคครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะในราศีมิถุนได้ไพ่ Hermit ค่ะเขาบอกช่วงนี้เจ้าชะตาอาจจะต้องหมั่นหาความรู้นะคะศึกษาหาความรู้
ครับ
อยากจะทำอะไรเช่นเราอยากจะลงทุน เปิดร้านอาหาร
ครับ
นะคะก็ไปศึกษาทำเลทิศทางหรือลูกค้าดีๆที่ถี่ถ้วนก่อนนะคะหาความรู้ให้มากๆหรือท่านใดอยากสนใจโดยเฉพาะคนราศีมิถุนจะเข้ามาศึกษาสนใจในศาสตร์ของวิชาหมอดูมากขึ้นหรือธรรมะธรรมโมมากขึ้นจะส่งผลให้เจ้าชะตามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้มิถุนอาจจะเป็นคนที่
ครับ เรียนหมอดู <laughs> ใช่ไหม ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกสงบเรียบง่ายประมาณนั้นสงบเรียบง่ายไม่นิ่งค่ะนะคะ
สงบนิ่ง เนี่ย อ้าวไม่นิ่งนะครับ
สงบเรียบง่ายนะประมาณนี้อยู่อย่างสันโดษไม่สูงสิงกับใครอะไรประมาณนี้แต่
ขี้เบื่อขี้เบื่อ
นะคะแต่ว่าราศีมิถุนเนี่ยจะเป็นราศีแห่งการข้างคิดเก่งคิดและเก่งทำดังนั้นเราจึงจัดเลข43เอาไว้เป็นคิดและทำเลยค่ะจ้ะ
ขี้เหงา ครับ โอ้โหราศีกรกฎตรงเป้าเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ The Chariot ไพ่ใบนี้หมายถึงคนราศี
ค่ะ
กรกฎนะครับให้ออกไปข้างนอกไปหา
ค่ะ
โดยเฉพาะราศีนี้นะ จะเป็นราศีที่เดินทางไปท่องเที่ยว
ค่ะ
ในส่วนตัวนะครับเพราะอาจารย์ก็ราศีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะขับรถออกไปท่องเที่ยวอย่างที่ผ่านมา
ราศีนี้
ลัคนาราศีนี้นะครับ
ค่ะ
กรกฎโอเคไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะไปท่องเที่ยวไปทำบุญนะครับอันนี้ก็คือท่องเที่ยวแต่ถ้าเราไปงานก็ไปลุยหางานแต่อาจารย์ขับรถไปท่องเที่ยวเพราะอาจารย์ไม่มีงาน
ค่ะ
ตกงานเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอาจารย์ก็ไปท่องเที่ยวทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ได้เลขมานะครับเลขอันนี้ก็สวยนะครับสำหรับงวดนี้24นะครับ
จ้ะส่วนของอาจารย์ต่ายได้ในราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ เมจิเชียนนะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นคาดคะเนอะไรมักไม่ค่อยพลาดฝันมักเป็นจริงอยู่เสมอๆและเป็นนักปรึกษาที่ตัวยงเลยสามารถให้คำแนะนำหรือแนะนำเขาได้ไหมได้หรือจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับการแนะนำได้ไหมก็ได้เพราะว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก่งและมีความสามารถสูงนี่นะคะแล้วก็ดังนั้นถามว่าช่วงนี้ทำงานเกี่ยวอาชีพเกี่ยวกับการเป็นที่ปรึกษาเป็นหมอดูได้ไหมอกสุดยอดเลยจริงๆค่ะ
ครับ ครับ จ้ะ ครับ ครับ ไพ่ใบนี้เรียนหมอดูก็เก่งนะครับ
ค่ะเก่งเพราะว่าในรหัสประจำตัว24ของอาจารย์ต่ายมีใบนี้ด้วย
จ้ะ
ดังนั้นอาจารย์จึงเก่งเอ้ยมียอดตัวเองได้ด้วยแม่
ไม่ธรรมดา
สุดยอดจริงๆนะคะ
ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ
โอเคค่ะ ก็สามารถมาเรียนวิชา24กับอาจารย์ต่ายได้เลยทันทีค่ะนะคะเลขของมันก็คือ51ค่ะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เราจะมาเป็นมิตรใหญ่และเรียนไปด้วยกันค่ะ
ครับส่วนอีกราศีหนึ่งคือราศีกันนะครับว่ายได้ไพ่สวยครับไพ่เดอะซันหกล้มไปเลยนี่นะครับ
หกล้ม
ไพ่แห่ง การที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะเดอะซันหมายถึงพระอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ลักษณะของพระอาทิตย์ก็รู้อยู่แล้ว แสงสว่างส่องไปทั่วโลกนะครับทั้งกลางวันและกลางคืน ตกกลางคืนบ้านเราไปสว่างอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับแสดงว่าคนราศีกันช่วงนี้อาจจะมีอะไรใหม่ๆอาจจะออกรถใหม่คนมีน้องก็อาจจะมีน้องนะครับก็จะเป็นลักษณะของคนที่
ค่ะ ค่ะ
ดีสำหรับราศีกันนะครับ
ค่ะ
เลขก็สวย นะครับ89นะครับลองดูนะครับอาจจะเอาเลขนี้ไปออกรถ
ค่ะ ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะในราศีตุลได้ไพ่ The Devil นะคะมันบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้เป็นคนอะไรทำอะไรแล้วอยากจะทำได้อย่างที่ใจเราปรารถนานะคะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆดังนั้นฟังหูไว้หูเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนราศีตุล
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะคะในเรื่องของความรักอาจจะ มีมือที่3เข้ามาในเรื่องของความรักเกิดขึ้นหรือจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้เช่นกันนะคะระมัดระวังเรื่องของการลงทุนนิดหนึ่งเรื่องของความรักนิดหนึ่งแต่ที่แน่ๆคนราศีตุลจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ โอ้โหครับ
นะคะดังนั้นรออะไรล่ะก็จัดไปสิคะ 8668
คล้ายๆราศีกันเลยนะตีลังกา
อาตีลังกานิดนึงนะคะสำหรับคนราศีตุลค่ะ
จ้าโอเค จ้าต่อไปราศีพิจิกนะครับได้ไพ่สแตรงหมายถึงความแข็งแกร่งนะครับแสดงว่าไพ่
ต่อไปค่ะ ค่ะ
ของคนราศีพิจิกนะครับในช่วงนี้อาจจะได้การงานการเงินอะไรดีหมดเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดวาจานะครับจะเป็นลักษณะของการพูดเพื่อได้เงินมานะครับดีสำหรับนี้แล้วจะเป็นคนที่มี
ค่ะ ค่ะ
sixth sense มีลางสังหรณ์ด้วยนะครับสามารถเอาอยู่ทุกเรื่องเลยนะครับ53ครับ
ค่ะ
เอาอยู่
ค่ะต่อไปราศีธนูค่ะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้มีเรื่องคิดเรื่องไต่ตองหลายๆเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่เหมือนลังเลโลเลไม่มั่นใจนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ราศีธนูตัดสินใจและคิดอยู่คือความมั่นคงของชีวิตนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเลือกให้ดีเลือกให้เป็นแล้วคุณจะเจอความสุขนะคะสำหรับที่ท่านที่ยังโสดมีโอกาสของการพบรักใหม่เกิดขึ้นนะคะระวังเรื่องของความรักซ้อนเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้การงานอาจจะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีๆเพราะงานหายากจริงๆนะคะพยายามหางานเลือกสิ่งที่ดีแล้วรักษามันให้คงทนค่ะ
ครับ จ้ะ ครับ
ดังนั้นเราจะรออะไรล่ะก็80ไปเลยค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีมังกร
จ้ะ ครับราศีมังกรได้ The Empress นะครับไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่สวยไพ่ใบหนึ่งที่ทุกอย่างราบรื่นหมดไม่ว่าเรื่องของการงานการเงินนะครับช่วงนี้ถือว่ามีเงินเข้านะครับงานก็น่าจะมีมาแต่ช่วงโควิดก็ น่าจะมีนะครับอาจจะทำออนไลน์หรืออะไรได้หมดเลยนะครับทุกงานทุกอย่างที่จับมาเป็นเงินหมดนะครับช่วงนี้ก็ราศีมังกรถือว่าเป็นราศีที่ปังอีกราศีหนึ่งนะครับ74ครับเลขนำโชคครับ
ค่ะ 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 ค่ะส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะได้ไพ่ The Star นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนที่เกิดในราศีกุมจะมีเรื่องของการที่จะประสบความสำเร็จมีคนมาขอความร่วมมือได้ไหมได้
ครับ
และเป็นเขาเรียกว่าจะโดดเด่นในกลุ่มของสังคมที่คุณอยู่นั่นเองนะคะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือทำงานที่ไม่อยู่กับที่ได้ไหมได้เช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
นะคะในเรื่องของความรักระวังเรื่องของมือที่สามมากๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ผู้ชายเหนือน้อยหรือเต็มทน
จ้ะ
<laughs> นะคะดังนั้น
ผู้หญิงเยอะขึ้นเหรอ
ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายค่ะ
ดอกไม้เยอะกว่าแมลง
ดัง ไม่ ขี้หมากับแมงวันมันก็ได้
โอเคครับโอเค
โอเคก็เลือกให้ดีๆเลือกให้ทัน
ตามทันอยู่ อ่ะ เรื่องให้ทันเรื่องให้คน
นะคะเลือกให้เป็น
เรื่องให้คนดี
นะคะ ค่ะเลือกให้คนดีๆนะคะแล้วก็งวดนี้อาจารย์ต่ายจัดให้กับคนราศีกุมด้วยเลข87ค่ะ
ๆครับ ส่วนราศีสุดท้ายคือราศีมีนได้ไพ่ The Moon ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความวิตกกังวลนะครับเครียดนะครับอาจจะเรื่องของงานนะครับเรื่องของเงินเรื่องของแฟนนะครับอาจจะมีปัญหาหมดเลยสำหรับราศีมีนนะครับก็ไม่เป็นไรครับทุกอย่างต้องสู้แล้วก็มีอะไรคุยกันนะครับเอาเหตุเอาผลคุยกันนะครับ
ค่ะ เครียด ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องงานก็ไม่ต้องไปเครียดมันมากออกไปเที่ยวเหมือนอาจารย์เนี่ยฮะเดี๋ยวกลับมาก็
ค่ะลาลา
ล้าไปแล้วก็มันก็จะมีเก็บพลังมานะครับแต่ที่แน่ๆอย่าไปเที่ยวที่สมุทรสาครนะครับอันตรายปิดนะครับ
ค่ะ แถวแพกุ้งแพปลาอย่าไปเชียว
นะ ครับก็ ในขณะเดียวกันที่บอกไม่ให้ไปเนี่ยก็ต้องเป็นกำลังใจให้คนจังหวัดสมุทรสาครด้วยเพราะว่า
สาครให้สู้
ชื่ออาจารย์ก็เป็นหนึ่งอยู่ในสมุทรสาครนะครับเพราะว่าอาจารย์ มีบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> แต่อาจารย์ไม่ได้อยู่ครับ <laughs> นะครับให้เขาเช่านะครับ นะครับก็ถือว่าเอาราศีมีนเอาเลข58เป็นเลขที่ให้กำลังใจกับราศีนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ โอเค
ก็จบทั้ง 12 ราศี
ก็ไปหมดแล้ว 12ราศีสำหรับงวดประจำวันที่30
ครับ
ธันวาคม
ก็อยากให้เป็น
63ก็ ขอให้เป็นแนวทางในการเลือกเล่นนะคะอย่างน้อยส่วนหนึ่งพวกเราก็พยายามผลิตผลงานอย่างดีเยี่ยมนะคะเพื่อเป็นกำลังใจคัดสรรแล้วนะคะว่ามันน่าจะโอเคนะเนาะนะคะ
ครับ ครับคัดหาเลขที่สวยๆ จ้ะ แล้วก็เมื่อได้ฟังคลิปอะไรแล้วก็คิดว่ามั่นใจก็หาซื้อลอตเตอรี่เอา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อ เราโชคดีถูกรางวัลที่1ที่2 ที่3ที่4ที่ 5นะครับแล้วถูกแล้วก็คอมเมนต์มา
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝากเรานะครับเราก็ยิ่ง happy ใหญ่
จ้ะ
นะครับเราถือว่าเรามีความสุขเลย
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะคนข้างๆถ้าถูกรางวัลที่1ยิ่งมีความสุขใหญ่เลยนะครับทั้งสองคนนะครับเพราะ
ใครมั่งมันถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเศร้าไม่
ไม่เพราะอาจารย์สองคนเช็คดวงมาแล้วว่าโอกาสถูกรางวัลที่1
มีโอกาสของการที่จะมีแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
เมื่อไหร่ไม่รู้แล้วแต่วาสนา
ค่ะ
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
ก็วันหน้า
ก็วันหน้าถ้าไม่วันนี้ก็อีกมะรืนหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่อีกมะรืนก็เดือนหน้าถ้าไม่อีกเดือนหน้าก็ปีหน้า
พอเถอะ พอเถอะ
ขออีกทีได้ไหมถ้าปีหน้าไม่มีก็เอาชาติหน้า
โอ้ ร้ายอะร้ายนายร้ายมากเลยนางร้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่พูดอย่างนี้อาจารย์ชอบเล่นบิงโกตอนงานกาชาดแล้วเขาชอบพูดอย่างนี้อาจารย์ก็ขำไงขำเหมือนที่พวกเราขำนี่แหละบอกแล้วอาจารย์ต้องไปเล่นทุกปีเลยปีนี้อดเพราะเขาคงไม่จัดเขาจัดออนไลน์นะครับโอเคครับ
ไม่จัด อืม โอเคค่ะ
แล้วอาจารย์ไปอาจารย์ได้ทอง ปีที่แล้วก็ได้ทองทองจากการเล่นสอยดาวนี่แหละกาชาดเพราะว่าเงินกาชา
พระ แต่ตอนนี้ทองไม่อยู่แล้วเพราะเอาไปหล่อพระ
ดช่วยเรา
<laughs> หลวงปู่มั่น
ครับนะครับทองที่ได้ก็ไปทำบุญ
อือฮะ
นะครับก็ถือว่าเราสละ นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเราสละก็ เราก็คิดว่าเรามีความสุขนะครับเพราะสุดท้ายเอาไปก็คือบุญกับบาปนะครับแต่ในขณะที่บุญกับบาปปัจจุบันเราก็ต้องมีเงินใช้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่มีอด <laughs> ต้องไปกินข้าววัดไม่ดีนะครับ
ไปอยู่วัดกัน
อ๋อไม่อยู่ครับเพราะเรามีความรู้มีความสามารถนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเราก็หาเพื่อคือจริงๆแล้ว
ค่ะ
คนเขาพูดนะครับขอนิดนึงขอนิดนึงคนเขาพูดเนี่ยในอากาศเนี่ย บ้านเมืองไทยเราเนี่ย นะครับถ้าไม่เลือกอะไรนะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
จ้ะ
นะปึ๊บแบงค์โผล่พอดีเราไม่ใช่นะ
อุ๊ยแบงค์ปลอม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เราไม่ใช่นักมายากลไงเพราะปึ๊บมาแบงค์มา
ปึ๊บปุ๊บแบงค์ปลอม
แต่พอดีเราเห็นเนี่ยแบงค์ร้อย
อุ๊ยแบงค์พันปลอมตอนนี้ระบาด
แบงค์พัน นะครับก็คือถ้าใครยังไม่เห็นโอกาสก็พยายามมองแล้วก็ศึกษาหาความรู้ไป เพราะอาจารย์เชื่อว่าในประเทศไทยเรานะครับหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ถ้าเรามอง ในอากาศทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณกล้าเป็นคนที่เดินเก็บขยะ เอาไปรีไซเคิลนะครับไปขายคุณก็ได้เงิน
ค่ะ
นะครับ แค่มีความคิดแค่นั้นเองนะเดี๋ยวอาจารย์สอนเยอะไปโดนสะกิดละบ๊ายบาย
ค่ะก็สุดท้ายก็เราสิ่งที่เราวิงวอนและขอร้องอยู่ตลอดเวลาก็คือกดไลค์
ครับ ครับกดไลค์ครับกดแชร์ครับ
กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง 2 ขีดกิ้งกิ้งนะคะแล้วก็สติบอกเพื่อน
ระฆังนะครับ จ้ะ
ช่วยกันนะคะกดติดตามกด
ช่วยกัน
Subscribe ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ผลงานดีๆบอกต่อกันนิดนึงนะคะ
ครับ บอกต่อ ว่ารายการ
ใช่ถูกต้องเลย
หมอดูตาทิพย์ทักษาพารวยเข้านะของอาจารย์
โอ้โห สุดยอด
โอ๊คอาจารย์เชนอาจารย์ทิพย์โอ้โหนะครับ
เข้าหมด โนอะไรจะเยี่ยงนั้น
คุณชอบคลิปไหนคุณก็บอกต่อไปนะครับยิ่งดูเราได้ทุกคลิป
ใช่ค่ะนะคะบอกกันไป ใช่ค่ะแต่หลักๆให้ไปกดที่
เราก็ หลักๆเลยเหรอ
เล ขเด็ดตาทิพย์ก่อน
เอาหลักๆเลยเหรอ
คุณจะได้รู้ว่าแนวทางของการเล่นเนี่ยไปจับตัวแถวไหน นะคะประมาณนั้นได้ถูกต้อง
นะครับ จ้ะนะครับหลักๆแล้วลองอ่ะ
ลองก็ทักษาไปเลยแล้วกันนะแหม แหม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 
โอเคครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในคริสต์มาสนะครับและ
ค่ะ
Happy New Year ล่วงหน้านะครับแล้วเราเจอกันตอนต้นปีมกรานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขรับเงินรับทองปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนานะครับช่วงนี้อาจจะเที่ยวไม่ได้ก็อยู่บ้านนะครับปีใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุขภาพแข็งแรง สมดังความปรารถนา ค่ะอย่าไปไหนบ่อยนะคะเพราะตอนนี้โควิดระบาดแล้วก็ต้นปีหน้าจะมีต่างประเทศเข้ามาอีกจะวุ่นวายกันอีก
ครับ จ้ะ ขนาดห้องที่เราอ่านเรายังฆ่าเชื้อเลย
ค่ะ
นะครับแอลกอฮอล์หึงเลย
จะฆ่าคนตายเนี่ย
โอเคครับ
<laughs> โอเคค่ะแล้วพบกันในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ จ้ะ สวัสดีครับเฮงๆครับ